มาแล่โชว์จากเอกชัยศรีวิชัยกันเลยครับ
หลงเสน่ห์ผู้หญิงผมแดงแฟชั่นมาแรง สวยจับใจ
น้ำตาร่วงริน ไหล เคลียแก้
หอบใจซอซอมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
เอาเพลงแบบมงคลมาเลย
แหมมูมูแหม
อ่า
แม่ก็สายมูเหมือนกันเนี่ยเพิ่งกินมาไม่ใช่เหรอมูกระทะ ใช่ไหมแม่ก็มู
จ้าลูก
อ่าอีกแล้วเขาผิดหวังอีกแล้วแม่ตาแข็งเลยตาแข็ง
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สังเวียนของเสียงร้องเพื่อความอยู่รอดในร้องต้องรอด กลับเข้าสู่รายการร้องต้องรอดนะครับก็ขอต้อนรับสอง commentator ขาประจำพร้อมนำคอมเมนต์ดีๆมาฝากท่านผู้ชมและผู้เข้าแข่งขันกันอยู่แล้วนะครับคุณตั๊กสิริพรและคุณเป๊กกี้ศรีธัญญา
สวัสดีพี่เอ
สวัสดี
สวัสดีคุณแม่ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
เอาล่ะศิลปินรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นนักร้องมากฝีมือที่สืบสานวัฒนธรรมแดนใต้ไว้หลายแขนงทั้งรำมโนราหนังตะลุงวันนี้มาพร้อมกับเพลงจังหวะชวนเต้น แม่ทุกคนบังคับเขาทีมงานบังคับให้ผม แหลงใต้หน่อยแหลงใต้ มาแล่โชว์เพลง เศร้าผมแดง จากคุณพลเพลงแดนใต้ เอกชัยศรีวิชัยกันเลยครับ
หลงเสน่ห์ผู้หญิงผมแดงแฟชั่นมาแรง สวยจับใจ สวยจับใจผมแดงแรงฤทธิ์น่าชิดชมนักพี่ตกหลุมรัก ฉันหมดใจ ฉันหมดใจตาดำแก้มแดงเสน่ห์แรงจริงน้องผิวกายขาวผ่องเนื้อเป็นยองใหญ่ เป็นยองใหญ่อกกลึงเอวกลมงามสมมาทุกส่วนละปากยิ้มเย้ายวน ฉันหลงไหล ฉันหลงไหลบ้านช่องห้องหออยู่ในโนอนงพี่ถามตามตรง จะได้ไหม จะได้ไหมพ่อแม่ของน้องชอบทองชอบเพชรไม่ได้พูดเท็จ พี่มีให้ พี่มีให้จะเอาเงินหมื่นหรือว่าเงินแสนขอเพียงได้เป็นแฟน ผู้กายใจ ผู้กายใจท่านชอบของฝากขันหมากไม่น้องจะรีบไปแต่งดองให้เร็วไว ให้เร็วไว เสน่ห์สาวผมแดงไม่ได้แกล้งยกยอหากพี่ได้รวมหอคงติดใจ ติดใจยกให้เป็นหนึ่งหนึ่งไม่มีสองพี่รับรองรับรองว่ารักน้องตลอดไป เอชา เอชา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 น้อยแม่
โอ้โห
ผมชอบภาษาใต้ตะกี้จังเลย
อ๋อเหรอฮะ
ครับได้
ขอได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
ได้ยังไงฮะ
มันได้ยิ่งได้มากๆเลยถ้ายิ่งแบบมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ทางใต้แล้วจะได้สบายมากเลยจะมีคนสอนทั้งวัน
อ๋อต้องหาคนสอน
ใช่
อ๋อสาวใต้
ใช่
เออถามป๋าดีกว่า
ครับว่า
ป๋าเนี่ยโอ้โหเพลงช้าก็ได้เพลงเร็วก็เด่นหมดเลย
ครับ
เทคนิคการร้องเพลงเร็วให้แบบทำเพลงป๋านี่แบบคำก็เยอะ จังหวะก็แน่น ทำยังไงให้แบบเรามีแบบพลังแบบ
เอ่อผมว่าวิธีการแบ่งลมหายใจแล้วก็การเก็บลมในในปอดว่าเราจะต้องเก็บยังไงแล้วก็ผ่อนลมหายใจคือการแบ่งช่องไฟคือการร้องเพลงบางบางเพลงใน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 ดนตรีมันจะมีตัวลูกเขาเรียก ตัวดนตรีที่มันรับลูกรับ ยกตัวอย่างง่ายๆจะเห็นชัดอย่างพี่จากบ้านนาไปห้าปีแดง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 มันจะมีลูกรับใช่ไหมตั๊ก
จ้ะ
แต่ถ้าเราลากจังหวะแล้วมันไม่ลงเนี่ยไอ้ลูกรับเนี่ยมันจะมากัดเสียงร้อง
อืม
คือเราร้องไม่ลงกลอง
ครับ
เพลงทุกเพลงจะมีคอร์ดลูกรับเสียงอยู่ข้างในครับเพราะฉะนั้นนักร้องทุกคนจะต้องคำนึงเรื่องของจังหวะ
ใช่
อย่าอย่าอย่าล้ำจังหวะอย่ามาก่อนอย่ามาหลังเนี่ยสำคัญ
เพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยได้ป๋าเอกมาเป็น
ครับ
commentator รับเชิญวันนี้โอ้โหผู้เข้าแข่งขันต้องแบบสุดฝีมือแน่ๆ
ครับ
และน่าจะได้รับคำคอมเมนต์ดีๆไปด้วย
ได้ครับ
ได้เลยครับวันนี้เชิญป๋าเอกประจำที่ได้เลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นักร้องคนแรกที่จะมาวัดพลังเสียงร้องกับระบบ เอ ไอ ของเรานะครับเธอคนนี้เป็นสาวใหญ่ใจสู้ที่ขอมาร้องต้องรอดเพื่อแบ่งเบาภาระของคนที่เธอรัก
สวัสดีค่ะ รายการร้องต้องรอด ดิฉันธัญลักษณ์แสนรามจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์อายุ ห้าสิบสาม ปี ปัจจุบันมีอาชีพเป็นแม่บ้านและก็รับจ้างทั่วไป
พี่จุ๋มแม่บ้านแสนขยันจากจังหวัดบุรีรัมย์เดินทางไกลเพื่อหวังว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะช่วยให้สามีและครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ไม่เสียแรงที่ว่าติดตามรายการมาตั้งแต่เริ่มต้นดูรายการบ่อยแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เลยทำให้จิตใจฮึกอยากฮึดสู้ทางด้านเสียงร้องนะคะก็เลยได้อัดคลิปส่งมาทางรายการก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มีโอกาสมา คือตัวตัวฉันเนี่ยเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนเนาะก็คือทั้งทำงานทั้งหนักเอาเบาสู้รู้ทุกรสชาติของการทำงานทำทุกอย่างแหละคำว่ามีใครมาจ้างให้ทำถึงจะน้อยก็เป็นเงินเออถ้าได้มากเราก็ดีใจ ช่วงที่สมัยวัยรุ่นเขาก็มีการประกวดอยู่แต่มันไม่มากเหมือนเหมือนทุกทุกครั้ง ก็เลยได้ประกวดแล้วก็ได้ใช้ชีวิต บนเส้นทางมือถือไมค์ไฟส่องหน้าจน มาเจอกับคู่ชีวิต เจอตรงที่ว่าเราร้องเพลงในคาเฟ่ ส่วนแฟนก็ จบปริญญาเอกดนตรี แต่ปัจจุบันนี้แฟนก็รับราชการเป็นครูครูเอกดนตรีนะคะ ก็เลยแต่งงานมีวงดนตรี สามสไตล์เป็นอิเล็กโทนกีตาร์พวกนี้แหละค่ะคือมีตัวยืนคือแม่จุ๋ม ประมาณวัยสี่สิบสองปี ก็ไม่ได้ขึ้นวงอีกเลยคือหยุดไปเลยนะคะสามีก็เงินเงินเดือนไม่พอใช้จ่ายแล้วก็มีทั้งหนี้นี่แหละคือปัญหาที่ ที่ทำให้ ให้ฉันต้องลุกขึ้นมาฮึดสู้เพราะว่าอยากต้องการเงินไปแบ่งเบาภาระสามีและใช้จ่ายในครอบครัวด้านที่จำเป็นมากที่สุดพร้อมหนี้สินนะคะ
สวัสดีครับอ่าเชิญพี่จุ๋มด้านนี้เลยนะครับ โอ้โหนี่พี่จุ๋มบอกว่าอะไรนะจากจะมาแบ่งเบาภาระให้กับคนที่รักคนที่รักคือ
สามีค่ะ
สามี
ค่ะ
มีหนี้อยู่เท่าไหร่อะ
โอ้เยอะค่ะ
เยอะเลยอะ
โอ้ยเยอะเลย
<laughs> นี่ นี่นี่ตัวเองสองแสนหกแล้วก็ธกสอีกแสนสองเอ้ยสองแสนสองค่ะ
โอ้โห
ที่เรากู้มาหมุนเวียนในระบบที่ว่าเงินเดือนสามีไม่พอใช้จ่ายทีนี้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนื่องด้วยว่าตัวเองนี่เคยผ่านการร้องเพลงเคยแล้วรักอาชีพนี้ด้วยมาปีนี้ฮึดสู้
อืม
ในเมื่อรายการดีเราดูเนี่ยเราเราลองสักตั้งอีกดูสิ
มาวัดความสามารถกับระบบ
ค่ะนั่นแหละ
เอ ไอ ของเราวันนี้เลือกเพลงอะไรมา
บทเรียนราคาแพงค่ะ
ว้าว
ฉันทูลให้เธอ แล้วทุกสิ่ง
วันนี้เลือกเพลงอะไรมา
บทเรียนราคาแพงค่ะ
ว้าว
ว้าว
แสดงพี่จุ๋มชอบพี่พึ่งอะสิ
ก็สมัยเป็นวัยรุ่นจะนำเพลงของพี่พึ่งประกวด
แล้วนี่ล้างไมค์มาเท่าไหร่แล้วล่ะพี่
สิบห้าสิบหกปีนี้ละค่ะ
โอ้ยย่า
อืม
โอ้ยถือว่านานนะแต่ตักว่านะพี่จุ๋มก็ยังคงมีความเก่าว่าพี่เอกต้อง
แม่
อืม
ต้องต้องยังไม่ต้องมี
โอ้ นักร้องเก๋า
มันความเป็นนักร้องอะนะมันอยู่ในสายเลือดเราพี่จุ๋ม
อืม
โอ้
นะถึงเราจะล้างมาไปเป็นสิบสิบปีมันก็ไม่หายไปหมดหรอกวันนี้อยากดูซิว่า
เอออันนี้ อันนี้ชอบชอบ ชอบ แบบนี้ชอบ เอออย่างงี้
อยู่ในสายเลือด
พูด พูดใหม่ เอ๊ย <chuckles> ดูดีมาก อย่างเงี้ย
แม่คะ แม่อย่าหาว่าอย่างนู้นอย่างงี้ ฝากปากกาสักนิดหนึ่งได้ไหม แม่ แม่อยากฝากปากกา
พี่จุ๋มวันนี้ทำให้เต็มที่เลยนะนะเอาความเก่าออกมาเลยถ้าอยากเห็นนะพี่จุ๋มครับ
ค่ะ
เราไปชมโชว์จากพี่จุ๋มในบทเพลงบทเรียนราคาแพง
ขอบคุณมากค่ะ
ร้องต้องรอด สาม สอง หนึ่ง
ฉันทูลให้เธอ แล้วทุกสิ่ง แม้ความสาวสดเพลิดเพรียง ที่ยิ่งห่วงห่วงก็ถูกเธอลวงหลอกทำลายแต่ยิ่งให้เธอ รักที่เพิ่งจะได้ แทบไม่มี ขอใจที่จริงให้หญิง บ้าง ลับตาเธอพูดทากทางว่าฉันง่ายไปพลันตัดเยื่อใยไมตรี ก็คนอย่างเธอ หรือจะมาปราณี อาจไม่มีวันเจอ หรือคงมีใคร ที่งามล้ำเลิศกว่าเธอจึงชื่อเชอไม่เคยมาปรนเปรอ ใจรักฉันเองที่มี ภักดีต่อเธอเสมอ แต่เธ ช่างโหดร้ายเหลือเกิน น้ำตาร่วงริน ไหล เคลียแก้ เหมือนดังกุหลาบแรกแย้มถูกเขา เด็ดดมชมเล่นด้วยใจเพลิดเพลินก็อ่อนเดียงสา สมน้ำหน้า เหลือเกินที่ มัวเพลินคำยอ
โอ้ โอ้โห พี่จุ๋ม
จ๋า
พี่จุ๋มรู้ไหมเนี่ยตอนที่พี่ร้องเนี่ยพวกเราสามคนเนี่ยนะนั่งชมพี่แบบอื้อหือ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะพี่เห็นไหมต้องบอกแล้วไงยังคงความเก๋าอยู่เลยอะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ห้าสิบกว่าสงสัยตอนเนาะกำลังแบบว่าวัยรุ่นเนี่ยสักยี่สิบอะไรเนี่ยหูร้องไฟแลบเลยนะหนูว่านะ
โอ้โฮ ใช่
อารมณ์เพลงก็ดีมากเลยนะอารมณ์เพลงคือมันเป็นธรรมชาติลูกธรรมชาติมากๆเลยต้องชอบอ่ะป๋าบ้างป๋าป๋าพี่เอกบ้างอ่ะ
เอ่อ สิ่งที่ผมชอบเหมือน เหมือน เหมือนพี่ตั๊กพูดอะ คือเป็นคนที่ร้องเพลง dynamic ดีมาก สังเกตได้จากท่อนสุดท้ายสัก สักครู่ ท่อนสุดท้ายแม้กระทั่ง เอ่อ สมน้ำหน้าเหลือเกิน ยังแบบ คือยังไปถึงเลย
อืม
คือท่อนแรก ๆ อะ มันเหมือนกับคุณจุ๋มใช้เสียงจริงทั้งหมดไม่ได้ใช้เสียงหลอกเลย บางครั้งมันก็ถีบไปให้ถึงโน้ตไม่ค่อยถึง ลองต้องฝึกเสียงหลอกด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยคือชอบหมดเลยครับ
พี่จุ๋ม inner ดีดีเนาะพี่เนาะ บอกได้เลยพี่ร้องเมื่อกี้นี่เรานั่งดูกันอยู่รู้สึกเลยว่านี่คือ เอ ไชยาเพราะว่ารู้สึกได้ถึงความไม่ธรรมดาเออฮือไม่ธรรมดา
อืม
ผิดหวังก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> เอ็นดูแล้วลูกคออันสุดท้ายคือเอ่อที่มัวเพลินคำยอโอ้โหยังกระตึกใบหยกเลยโอ้โหตัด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 ขึ้นไปอย่างเงี้ย
ฮะแต่แต่แต่เลยเหรอ
ถ้า ค่ะลูกคอค่ะคือถ้าพี่จุ๋มเนี่ยเนื่องด้วยล้างไมค์มานานถ้าร้องมาอีกสักหน่อยซ้อมมาอีกสักนิดนึงอ่ะเป๊กว่าจะแผ่วพราวกว่านี้เลยนักร้องยังไงมันก็คือสายเลือดนักร้องหนีไม่พ้นและพี่เป็นนักร้องที่แท้จริงค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะแต่วันนี้การให้คะแนนอยู่ที่ระบบ เอ ไอ
อืม
ซึ่งไม่รู้ตอนนี้ได้กี่คะแนนเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันเชิญพี่จุ๋มนั่งพักก่อนได้เลยครับ และนักร้องคนต่อไปนะครับที่จะมาวัดพลังเสียงร้องกับระบบ เอ ไอ ของเรานะครับเขาคนนี้มีความตั้งใจอยากจะหาเงินทุนสร้างช่องทางทำกินใหม่ๆในยุคที่ไม่สามารถรับงานร้องเพลงได้เหมือนเคย
พี่ออส หนุ่มใหญ่จากกาฬสินธุ์ที่วันนี้เดินทางมาแข่งขันด้วยความหวังที่อยากจะมีเงินทุนสร้างอาชีพใหม่เพื่อลูกๆครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อออสวรากรนันทพัฒน์ อายุ ห้าสิบสอง ปีครับ อาชีพเป็นพ่อค้าขายเสื้อกันหนาวตามตลาดนัดครับ ชีวิตในอดีตครับ สู้มาแบบล้มลุกคลุกคลานทุกอย่างครับ ทั้งรับซื้อของเก่า ก็เจ๊งครับ ช่วงมารับจ้าง ร้องเพลงตามวงดนตรี ก็กำลังจะไปได้ดีมีโควิดเข้ามาครับ ก็ทำให้ไม่มีงานเลย ช่วงนั้น เงินทองเริ่มไม่มีขาดกระเป๋าหนี้สินเริ่มเพิ่มพูนขึ้น ทางครอบครัวก็ อยู่กินแบบลำบากครับ ทำให้ครอบครัวแตกแยก ในช่วงนั้นทำให้ผม คิดสั้น แล้วสิ่งที่ทำให้ผมหยุด หยุดการตัดสินใจแบบนั้นครับ ก็คือลูกสาวเดินมาข้างหลังครับแล้วมากอดมาโอบคอผมบอกว่า ตอนนั้นน้ำตามันไหลครับแล้วลูกก็มองมองมาข้างหน้ากอดข้างหลังแล้วก็มองมาข้างหน้าบอกว่า พ่ออย่าทำอย่างนี้อีกนะ พ่อร้องไห้ทำไม ผมก็เลยคิดได้ว่าโอ้โห นี่ถ้าแค่แค่เราร้องไห้ลูกยังอย่างนี้ก็เลยทำให้เอาผ้าขาวม้าที่พาดอยู่โยนทิ้งเข้าในบ้าน น้องอาย พ่อกำลังจะขึ้นเวทีแล้วนะลูก ขอกำลังใจหน่อยนะ พ่อจะสู้เพื่อหนูนะลูก
สวัสดีครับพี่ออสครับเชิญด้านนี้เลยครับ
สวัสดีครับผม
เอาละนี่คือพี่ออสนะครับบอกว่านี่มีอาชีพอะไรมาก่อนร้องเพลง
ครับ รับจ้างร้องเพลง
อ่า
รับจ้างขับรถ
ขับรถ
ครับ
อุ้ยแล้วถ้าช่วงโควิดก็ทั้งสองอาชีพนี้ก็แย่หมดเลย
หมดเลยหมดเลยครับ
แล้วพี่ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็ขายเสื้อผ้าตามฤดูครับเสื้อกันหนาวขายไม่ได้แล้วก็ต้องเป็นพวกเสื้อยืดเสื้อแฟชั่นอย่างเงี้ยครับ
อ่า ขายตามออนไลน์อย่างเงี้ยฮะ
ขายตามตลาดนัดครับ
อ๋อไปตามตลาดนัด
ไปตามตลาดนัดครับ
แล้ววันนี้มารายการร้องต้องรอด
ครับ
เตรียมเพลงอะไรมา
ลูกมันคนจน ขาดคนจริงใจความมา
แล้ววันนี้มารายการร้องต้องรอด
ครับ
เตรียมเพลงอะไรมา
เตรียมเพลงวอนหลวงพ่อรวยครับของ
ว้าว
มนต์แคนแก่นคูนครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ
เพราะว่าเผื่อพรของหลวงพ่อรวยจะช่วยให้รวยบ้าง
โอ้โห ถือว่าแบบเอาเพลงแบบมงคลมาเลย
<chuckles> แหมมูมูแหมขอให้สมพรแล้วกันเนาะพี่
นะ อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
พี่ออสเนาะตักลองฟังนะเพลงนี้เพราะมากเลยครับ
แม่ก็สายมูเหมือนกันเนี่ยเพิ่งเห็นเองเมื่อวานน่ะเพิ่งกินมาไม่ใช่เหรอมูกระทะ
<laughs>
ใช่ไหมแม่ก็มู
จ้าลูก
เอาอีกแล้วเขาผิดหวังอีกแล้วแม่ตาแข็งเลยตาแข็ง
เขายิ้มเห็นไหมแล้วตาหยีเลยเนี่ยแม่พี่เอเขาชอบหัวเราะตาหยีเลยลูกเห็นไหมชอบ
เออ
หมูกระทะ
ตาสายตาชื่นชมนะครับสายตาชื่นชมเป็นสายมู
อืม
เป็นสายมูค่ะ
งู
อ่า
หมูหันก็กินนะ
อ่ามูฮันมูกระทะ
พี่ออสพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อ่าถ้าพร้อมเป็นกำลังใจให้กับพี่ออสในเพลงวอนหลวงพ่อรวยครับ
ที่ผมเลือกเพลงวอนหลวงพ่อรวยมาวันนี้ เพราะว่า สักวันหนึ่งผมอยากไปกราบ หลวงพ่อรวย แล้วก็อยาก จะหมดหนี้ อยากขอพรหลวงพ่อรวยให้ผมได้ มีอยู่มีกินบ้าง
ร้องต้องรอด สาม สอง หนึ่ง
หอบใจซอซอมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่านทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภาสัมปโต นรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิพระวันตุเม สาธุสาธุสาธุ ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่านทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย นำทาง
ดีจัง
อืมหืม โอ้โห เสียง
หน้าตายิ้มแย้มแหมดูมีความสุขในการร้องเพลงนี้เหลือเกิน พี่ตั๊กครับ
อย่าว่าแต่แบบตัวพี่ออสมีความสุขเลยนะพี่ออสรู้ไหมว่าพี่ออสร้องเนี่ยมันส่งมาถึงพวกเราสามคนเลยนะคะ
ครับ
อืม
พวกเรามีความสุขมากไม่อยากให้จบเพลงเลยอ่ะ
คือ ความเป็นธรรมชาติในการร้องเพลงเป็นสิ่งที่คนฟังดูแล้วต้องการ เวลานักร้องร้องเพลงแล้วดูไม่เหนื่อยดูไม่อึดอัดดูไม่ลำบาก คุณออสเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วเรามีความรู้สึกว่าเรานั่งดูแล้วเราสบายใจแล้วยิ้มร้องเหมือนรวยมากแล้วอ่ะ คือตามหลวงพ่อรวยแต่ร้องเหมือนตอนรวยมากแล้วเราแบบมีความสุขอ่ะ
มีความสุขกับเพลง
จริงๆความสุขของเราจริงๆมันจับต้องได้จริงๆเนาะ จับต้องได้กับสิ่งที่เราชอบ วันนี้ผมบอกเลยว่าคุณออสสุดยอดมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
เห็นพี่ออสร้องเพลงด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอย่างนี้ผมได้ข่าวว่าพี่ออสจริงๆก็ผ่านจุดที่เรียกว่าเป็นวิกฤตของชีวิตมาด้วยเหมือนกัน
หนักด้วยครับ
แล้วมันลำบากขนาดไหน
โอ้ยสุดยอดครับ ตอนผมเลี้ยงลูกได้ ยังไม่ถึงปีนะตอนนั้นนะครับจำจำได้แม่นยำเลย ลูกสาวผมสองขวบ ครับ ผมออกมาหน้าบ้าน แล้วก็นั่งมองหน้าบ้านมันเป็นทุ่งนานะครับมีทุ่งนาแล้วก็มีต้นสแกต้นไม้ต้นสะเดาเยอะแยะเลย ผมก็ตื่นเช้ามาผมก็ผ้าขาวม้าพาดบ่าออกมาเลยมามอง ถ้าไปเนี่ยก็ให้ลูกสาวไปอยู่กับยายรวมกันทั้งสามคนเขาก็คงไม่ได้ไปไหนคงอยู่ด้วยกัน
เพราะอะไรตอนนั้น
ช่วงมันก็มีขึ้นมานิดหนึ่งคือมัน มันไม่มีหนทางไม่มองมองไม่เห็นหนทางไหนแล้วอะครับ
แล้ววันนั้นที่พี่เดินออกมาแล้วมองไปแล้วบอกกับตัวเองว่า จะไปแล้ว
ตัดสินใจปัญหาซะ
แล้ว
เผื่อเผื่อแม่เขาคืนมาอยู่กับลูกทั้งสามคน
อืม
ครับ แล้วอยู่ๆลูกสาวก็มากอดคอข้างหลังผมเนี่ยมากอดมากอดอย่างนี้นะครับแล้วก็ชะโงกหน้ามามองหน้าพ่อพ่อร้องไห้ทำไม อย่าร้องไห้เลยหนูยังไม่ร้องเลย ทำให้ผม เอาผ้าขาวม้านี่ เฟี้ยงคืนข้างหลังเลยครับกอดลูกเลย
เพราะคำพูดของลูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จากนั้นมาผมผมก็ไม่เคยคิดอีก ต้องสู้อย่างเดียวครับ
ใช่ครับถูกต้อง ก็ต้องบอกว่า
สู้นะพี่ออส
ครับ
อย่างน้อยก็มีลูกนะ คอย ให้กำลังใจแล้วก็คอยจุดประกายให้พี่ออสฉุกคิดมาได้นะพี่ออสนะ
ครับ
หนทางก็คือยังไงชีวิตเราเนี่ยก็สู้กันต่อไปค่ะ ทุกคนก็คือสู้และดิ้นรนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเจอทางตันหรืออะไรสุดท้าย มันจะมีทางออกที่งดงามเสมอค่ะพี่ออส
ครับผม
เอาละครับมาถึงการตัดสินในวันนี้แล้วใครจะเป็นผู้ชนะใครจะอยู่รอดเชิญพี่จุ๋มด้านนี้เลยครับ
นะ
ผลการแข่งขันระหว่างพี่จุ๋มนะครับต้องรอดเพื่อแบ่งเบาภาระทางการเงินให้กับสามีส่วนพี่ออสต้องรอดเพื่อหาเงินทุนขายเสื้อผ้าเป็นอาชีพใหม่ของเขาสองคนนี้ใครจะรอดลุ้นกันเลยครับ คะแนนเต็มจากระบบ เอ ไอ หนึ่งร้อยคะแนน คนที่รอดต้องทำคะแนนได้สูงกว่า แน่นอนครับจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น และผลคะแนนออกมาแล้ว คือ พี่ออสครับชนะไปครับแปดสิบหกต่อแปดสิบสามโอ้โหเฉือนกันแค่สามคะแนนเท่านั้น แต่พี่จุ๋มวันนี้น่าเสียดายพลาดไป
โอ้สาม
นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คะแนน
ไม่เป็นไร
สู้ค่ะ
อืม
เออ
น่ารัก
คะแนนนะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่จุ๋มนะครับวันนี้คุณร้อง ไม่รอดครับ สวัสดีครับนิวครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่คือผู้ท้าชิงคนใหม่ของน้องนิว
ค่ะพี่เอ
เห็นแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกหนาวๆร้อนๆทุกทีเลยค่ะ ที่จะต้องมาเจอกับรุ่นใหญ่นะคะ
อืม
อ่าพี่ออสมีอะไรอยากจะบอกแชมป์สิบสมัยของเราหน่อยไหม
น้องนิว
จ๋า
วันนี้ ขอยับยับหน่อยนะ นิดนึงนิดนึง
ทำไมคือขอขอให้อย่าใส่เต็มที่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ให้น้องนิวผ่อนผ่อนหน่อย
อ๋อให้น้องนิวผ่อนแล้วพี่ออสผ่อนไหม
ผมไม่ผ่อนครับ
อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะยังไง
น้องนิวน้องนิวได้เยอะแล้ว
เออ อ๋อน้องนิวได้เยอะแล้วเออแล้วน้องนิวยอมผ่อนไหม
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปสู้กันบนเวทีดีกว่านะคะคุณพ่อ
โอ้โห
โอ้โห ครั้งต่อไปสนุกแน่เรามีผู้ท้าชิงรุ่นใหญ่รอวัดฝีมือกับแชมป์คนเก่งกันอยู่แล้วนะครับจะเป็นทีมผู้ท้าชิงหรือจะทีมแชมป์ยังไงก็ต้องห้ามพลาดกันเลยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับมีกิจกรรมดีๆจาก ทีพอต มาให้ร่วมสนุกกันอีกครั้ง ทีพอต แจกสร้อยคอทองคำ หนึ่งหมื่น บาทจำนวน ยี่สิบ รางวัลและรถจักรยานยนต์ Honda มูลค่า ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทจำนวน สอง รางวัลทุกสัปดาห์พร้อมชิงรางวัลใหญ่ท้ายแคมเปญรถกระบะมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทรวมมูลค่ารางวัลทั้งสิ้นกว่า ห้าล้านเก้าแสนบาทง่ายๆเพียงส่งรหัสใต้ฝาหรือด้านในฉลากผลิตภัณฑ์ ทีพอต ทุกชนิดขนาดไหนก็ได้มาที่ ไลน์ ทีพอต Happy Reward และมารอชิงรางวัลกันได้เลยครับส่งได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แจกรางวัลครั้งต่อไป สาม มีนาคมนี้และกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันพุธ สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด HD กับสังเวียนของเสียงร้องเพื่อความอยู่รอดเพราะนี่คือร้องต้องรอดวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.